อืมกระโดดพี่น้อง โดด โดดเลยพี่น้อง โดดแล้วพี่น้องโดดโอเคสุดยอด นี่แน่ โอ้โห ก็สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับผมเอเชียอีสานอยู่ที่เก่านะครับผมเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาแนะนำครับผมแนะนำวิธีเฮ็ดลูกดอกยิงปลานะครับ นี่ครับแนะนำวิธีทำลูกดอกยิงปลานะครับผม อ่าที่ผมใส่ยิงอยู่ประจำแหละครับผมเห็นเห็นพี่น้องเพิ่นอยากรู้ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะ เฮ็ดแบบใดแล้วก็ใส่ลูกดอกแบบใดนะครับใส่อิหยังเฮ็ดนะครับเนาะ ก็เฮ็ดไปเนี่ยก็มีมีแน่แล้วครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่สีมอเตอร์ไซค์นะครับผมเฮ็ดสีมอเตอร์ไซค์นะครับเอามาเฮ็ดนี่ นะครับ ความยาวก็อยู่ประมาณอ่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบมิลหรือประมาณสิบห้าเซนนะพี่น้อง ประมาณสิบห้าเซน สิบสี่สิบห้าสิบสี่สิบห้าเซนนี่ครับประมาณนั้นครับ บ่ยาวหลาย นะประมาณคืบหนึ่ง อ่ะที่ผมใส่ประจำก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ลูกดอกยิงปลาที่ผมใส่ยิงอยู่ประจำนะครับนะ แล้วก็ ขั้นตอนการเฮ็ดเดี๋ยวผมสิได้เบิ่งครับผมว่าเฮ็ดแนวใดนะครับเนาะแล้วก็ วิธีการเฮ็ดลูกดอกครับเฮาก็เจียตัวนี้ออกจักหน่อยครับเจีย เจียเจียตรงนี้ออกครับเจียหัวมันนี่มันเข้าหูหกมิลได้ครับ อันนี้ก็เป็นลำทองเหลือง หกมิลครับมันก็สิเข้าได้พอดีครับนี่ ก็สิเข้าได้พอดีนะครับเนาะอย่างที่นะ นี่ครับลำหกมิลลำหกมิลมันก็สิเข้าได้พอดีครับ เอาเนาะเจียมันเข้าได้พอดีครับผมแล้วก็ก้นมันครับ ก้นมันเท่ากับเอาดอกสว่านครับดอกสว่าน สามจุดห้า มิลครับดอกสว่าน สามจุดห้า มิล มันสิมีหูอยู่แล้วล่ะครับมันสิมีหูอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นหูเกลียวมันอยู่แล้วนะฮะ เท่ากับตัดออกตัดออกจักหน่อยแล้วเท่ากับดอกสว่านครับ ดอกสว่านรองลงไปเลยครับดากมันนี่ดอกสว่านรองดากลงไปเลย ดอกสว่านประมาณ สามจุดห้า มิลครับผมแทงไปเลยครับแทงลงไปจน เลิกเติบแล้วไปแต่ว่าให้เหลือเกลียวไว้นะครับให้มันหมุนเข้าไปได้ครับ แล้วก็เกลียวเกลียวตัวนี้นี่เกลียวตัวนี้นี่เราต้องเหลือไว้นะครับนี่ เราต้องเหลือไว้เหลือไว้เพราะหยังครับ เหลือไว้เพราะว่ายามเรายามเรามัด นี่ครับยามเรามัดมัดเอ็นนี่ครับ เพราะว่า pcp แรงดันมันสูงครับถ้าเราบ่มีเกลียวมีหยังไว้ยามเวลาเรามัดเอ็นนี่ เอ็นสาย พี อี ตัวนี้มันสิหลุดขึ้นมาพี่ครับมันสิหลุดมายามมันยิงปึ๊บสาย พี อี มันสิดันออกมาก่อนลูกดอกที่ด้านหลังนี่นะครับลมมันอัดแห้งครับ เราต้องมีเกลียวไว้นำครับผมมีเกลียวไว้ถ้า มัดสาย พี อี นำ มันจังสิบ่จังสิบ่หลุดออกก่อนนะครับแล้ว รายการอีกอย่างหนึ่งครับเวลาใส่ตัวนี้เพราะว่าถ้าเราใส่ลำกล้อง pcp ยิงปลานี่เราเราสิบ่มีแม่เหล็กครับเราสิบ่มีแม่เหล็กดูดเนาะ เราก็ต้องใส่ตัวนี้ครับเอ็นตัวนี้สาย พี อี นี่เวลาเราพันครับ เรามัดเข้าไปนี่เราต้องมัดให้มันใหญ่ใหญ่จักหน่อยให้มันฟิตๆออกฟิตๆหูหกมิลจักหน่อยนี่ครับ ฟิตๆจักหน่อยครับปล่อยมันสิบ่ไหลนี่ปล่อยลงสิบ่ไหลครับเราก็ต้องให้มันฟิตๆจักหน่อยเราก็จังยามเราใส่เราก็จังเบียดซ้ายเบียดขวาเบียดซ้ายเบียดขวาจังซี่ครับแล้วก็ปล่อยลงไปมันสิไหล มันก็สิไหลลงไปเลยครับถ้าถ้ามันบ่ไหลเราก็ หาเหลาไม้แหลมๆหรือบ่ก็ หาเหลาไม้ให้มันเข้าหูมิลได้ครับยาวๆหน่อยจักหน่อย ไว้ถ้าดันมันลงไปครับดันมันลงไปให้มันถึงให้มันถึงอ่า ชุดโหลดข้างในมันนะ ให้ลงไปดันลงไปให้มันสุดครับ มันจั่งสิ เที่ยงแล้วก็สิแห้งครับผมสิเที่ยงแล้วก็สิแห้ง ข้อสำคัญเลยเวลามัดก็คือต้องมัดนี่นะครับผมต้องมัดมัดตัวนี้ให้มันใหญ่จักหน่อยให้มันเข้าพอดีกับพอดีพอดีกับหกมิล ถ้าเรามัดไปแล้วเราหย่อนลงไปมันยังหลวมอยู่เราก็ขอดขึ้นไปอีกครับ ขอดพันไปอีกมัดทบๆขึ้นไปก็ได้ดอกครับพันไปอีก ให้มันพอดีฟิตๆจักหน่อยนะนะครับ ให้มันเราพอเราบิดบิดจักหน่อยให้มันไหลป๊อดลงไปได้ป๊อกมันสิคลายตัวจักหน่อยมันก็สิบ่หลุดครับ มันสิบ่หลุดยามเราสั้นปลายปืนลงมันก็ถ้ายามเราสั้นปลายอั่น pcp เราลงมันก็สิบ่ไหลออก ก็ใช้การได้ครับ อ่าสาย พี อี ที่ใช้นี่ก็สิเป็น อ่าร้อยปอนด์ครับผมหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเนาะ ลูกดอกก็สี่มอไซค์ครับผมเป็นสี่มอไซค์เราก็มาเจีย อ่าประมาณสิบห้าเซน เอ้ยสิบสี่เซนเราก็เจียตัดตัดแล้วก็เจียแหลมเจียปลายแหลม ดากเราก็มาตัดนะครับเนาะดากมันสิเป็นประมาณนี้ครับ เอาสองสองมานี่ผม ดากก็สิประมาณนี้ครับ <coughs> อ่ะอันนี้ก็เป็นสี่มอเตอร์ไซค์นะครับ สี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดาเขาเนี่ยแหละครับผม อ่ะสี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็จุกกึ่งมาเนี่ยนะครับเนาะเราก็มาหมุนเข้าไปเลยครับ หมุนเข้าไปเลยเอาประมาณว่าเขาพอใจอะครับนี่ก็เหลือไว้หมุนเข้าไปก็เหลือไว้ประมาณนี้จักหน่อยครับ นี่เหลือเหลือเกลียวตัวนี้ไว้ ตัวนี้เขาก็หยอดกาวครับพอหมุนไปแล้วเขาก็พอเขาเฮ็ดจังแล้วเขาจังหยอดกาวนะครับเด้อหมุนเข้าไปพอดีแล้วเขาก็หยอดกาว ไปจักหน่อยครับนี่มันจังสีเที่ยงแล้ว หยอดกาวไว้เลยครับผมหยอดกาวไว้ก็วัดจาก ราคาตัวนี้ก็ อ่าประมาณ จากจากดากมันมาหนีนะครับจากดากมันมาหนีก็เอาประมาณประมาณจะ สิบห้ามิลพี่น้อง นี่ตัวนี้นะครับเนาะนี่ตัวนี้ เอาประมาณสิบห้ามิลครับ ตัดเลยตัดตรงนี้เลยก็ได้ครับนี่ตัดตัดตรงนี้เลยครับตัดตรงนี้ออกเลย เดี๋ยวก็จะได้เบิ้งแล้วครับผมอ่าตัดตรงนี้ออกเลยครับแล้วก็ ตัวนี้เขาก็ตัดออก ว่าจากนี้มานี่ก็ให้ได้บัตรสีเส้นบ่ตายโตครับ อันนี้บ่ตายโตเราถ้าเข้ามาสั่นบางอย่างก็ต้องลองเฮ็ดกันเบิ่งเอาครับ อ่ะเดี๋ยวสีได้เบิ้งจักอันจักชุดหนึ่งนะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวจะได้เบิ้งครับผม อ่าสำหรับอุปกรณ์เฮาก็มี สว่านครับผม สว่านกับหินเจีย นะครับผมแล้วก็ คีมล็อกพี่น้อง กับอยู่ประมาณนี้ครับตัวนี้เฮาก็ นี่นะครับ ก็สิว่าตัดตัวนี้ออกเลยครับตัดแต่มันง่ายๆนี่ออกเลยครับ สำหรับลำกล้องหกมิลนะครับลำกล้องเบอร์สองเฮานี่แหละครับผมผมก็มีลำกล้องเบอร์สองเนาะ ใส่ลำกล้องเบอร์สองครับ นี่ตัดออกแล้วก็เย็บจักหน้อยก็เข้าได้พอดีแหละครับบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับ อ่ะเดี๋ยวตัดกันครับพี่น้อง ตัดออกพี่น้อง ตัดออกประมาณนี้ครับ ตัดออกไปเลยครับ แล้วก็แต่งมันเรียบๆครับ อ่ะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องก็ตัดออกไปเลยครับ อ่าตัดออกประมาณนี้นะครับเนาะ มันก็จะมีหูเห็นป่ะครับเนี่ยมีหูอยู่เขาก็ใส่ดอกสว่านเอ่อสามจุดห้ามิล เอาเข้าไปเจาะเข้าไปจักประมาณจักมิลสองมิลก็ได้ครับผมมิลสองมิลนี่ครับ ตัดประมาณนี้แหละครับผม อ่ะเดี๋ยวผมสิว่าดอกสว่านเจาะลงไปนะครับ อ่ะก็ใส่ดอกสว่านนี่นะครับดอกสว่านสามจุดห้ามิลครับ วางลงไปในหูเลยครับผม เจาะลงไปเลยครับ ใส่ลงไปจักหน่อยครับ โอเคครับผม อ่ะนี่พี่น้อง อ่ะนี่ครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนะครับเนาะ ครับหูหลังหูหลักนะ ซ้ำนี่ก็ได้แล้วครับประมาณนี้แหละครับดอกสว่านสามจุดห้ามิลแท่งกับไปซ้ำนี่ก็พอแล้วครับ อ่ะพี่น้อง จะเอามาหมุนลงไปเลยครับนี่หมุนลงไปเลยครับ ก็ดีประมาณนี้ นะนี่พี่น้องก็สิประมาณนี้แหละครับ นี่ก็เจาะลงไปประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจียข้างลบคมจังหน่อยครับนี่ลบออกจังหน่อย ให้มันเข้าหูหกมิลได้พอดีแหละครับพี่น้องตัวนี้เราก็เจียให้มันเรียบๆครับอ่าอันนี้ก็มุนเข้าไปประมาณนี้ เหลือนี่ไว้นะครับนี่เหลือเกี่ยวมันไว้น้ำครับไว้ที่ย่ำเขามัดเอ็นครับมันย่ำเขามัดเอ็นเขาเนาะสายพีอีเขาครับมันจังสิบรูดลงมาพี่ครับย่ำเขายิงนะครับเนาะ อันนี้ก็ประมาณสี่สิบเส้นบ่ตายโตครับผมสี่สิบเอ่อสิบสี่เส้น สิบสี่เส้นกับสิบห้าเส้นกันแล้วแต่ผู้มักสิบสองสิบสามเส้นกันแล้วแต่ถ้าตัวปกติผมใส่ก็จะประมาณสิบสี่เส้นครับผมก็จะประมาณนี้ เนาะก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณคืบหนึ่งนี่ประมาณนี้ครับผมใส่ ผมก็จะประมาณนี้เลยครับผมนะประมาณนี้เลยครับ บ่ตายโตนะครับตัวนี้ อ่ะก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ที่เหลือเขาก็เหลาปลายเลยครับเหลาปลายก็แล้ว เห็นไหมล่ะไม่เห็นไหม อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อ่ะมันบ่ค่อยสัตว์ฟ้องบ่โฟกัสปานใดครับ ก็บ่ได้บ่ได้อิหยังกระดอกกระเดี่ยครับก็เอาคมพอได้นะ ประมาณนี้ครับ อ่าที่เหลือก็มาเจียดากกันครับมัน อ่านี่มันก็เลยกดเลย <laughs> นะหมุนลงมาครับ อืมเขาก็มาแต่งดากกันจักหน่อยครับผมแต่งนี่นะครับมาเจียออกเจียมุมเหนียวจักหน่อยครับ ตัวนี้ก็เจียมันเรียบๆครับผมนี่เอาดอกสว่านล้อมไปก็จะมีห้องรับลมครับประมาณนี้ครับ นี่ ก็เจียดากหรือเจียดากจักหน่อยครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่เห็นแล้วก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ อ่านี่ครับ ตรงนี้เขาก็หมุนเข้ามาเล็กๆจักหน่อยครับเด้อนี่เออ ให้มันเหลือเกลียวไว้จักหน่อยให้มันเหลือเกลียวไว้จักหน่อยครับบ่ต้องเหลือหลายก็ได้ครับผม นี่มันก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้เขาก็ หยอดกาวได้เลยครับเอากาวห่อนกาวหยังหยอดเข้าไปได้เลยครับผมนี่ล็อกเกลียวไว้กันคายนะ กาวห่อนหยอดเข้าไปก็เรียบร้อยครับผม นี่ครับลูกดอกยิงปลาครับผมที่ผมเฮ็ดใส่อยู่ซุกมือนี่นะฮะ ก็ ใส่งานได้ดีครับผมใส่งานได้ดีระยะ สิบเมตรสิบห้าเมตรก็ได้กินอยู่ครับพี่น้องเนาะสำหรับลูกดอกยิงปลาผมก็เลย ก็ถือว่าโอเคครับ ลูกดอกยิงปลาสี่มอเตอร์ไซค์นี่ ก็ เฮ็ดไว้ก็ <laughs> สำรองไว้หลายอยู่ครับพี่น้องโอเค อืม ก็สำรองไว้หลายครับ อ่ะเอาไปเป็นแนวทางครับผมถ้า พี่ๆน้าๆท่านใดสนใจอยากเฮ็ดก็นี่แหละครับผมเฮ็ดก็ประมาณนี้แหละครับก็บ่ได้ยากครับพี่น้อง สว่านเจียออกซ้ำนี่แหละครับ อ่าหมุนเข้าไปอันนี้ผมก็หยอดกาวเรียบร้อยแล้วดอกสว่านเจาะดาก สว่าน สามจุดห้า มิลครับยาวร้อยดอกดอกก็ยาวประมาณร้อยสิบสี่ประมาณสิบสี่มิล สิบสี่เซนสิบห้าเซนสิบสี่สิบห้าแล้วแต่ ขนาดครับนี่ แต่ส่วนมากก็สิบสี่เซนสิบห้าเซนครับเราปังเราปลายออกประมาณนี้ครับเกินสิบห้าเซนครับสิบห้าเซนก็จะยาวโพด นี่กำลังดีครับพี่น้องนี่ สิประมาณนี้ครับ อ่ามันก็จะมี มันจะมีห้องรับลมครับนี่ห้องรับลมอยู่นี่ยามเขายิงไปมันก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็น ลูกดอกที่เขาปาลูกดอกครับตัวนี้มันก็จะโตลมจักหน่อยท้ายเป่านะครับยิงออกไปก็ไปตรงเลยครับบ่เบี้ยวบ่หยังครับนี่ ยิงออกไปก็เสียบจึบโลดแล้วครับสอดพุทธกันนะครับ นะสำหรับตัวนี้ใช้งานได้ดีครับผม อ่ะ อันเดี๋ยวเฮ็ดกะสี่มอไซค์ธรรมดาเนี่ยครับผมสี่มอไซค์ ธรรมดา ตัวนี้สี่มอไซค์นี่ครับผม อ่ะไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องสำหรับอ่าพี่ๆน้าๆท่านใดใส่ pcp อยู่อยากเอาไปเฮ็ดอยากจะรู้ว่าเฮ็ดจั่งแนวใดลูกดอกยิงปลานะครับเนาะ ก็เฮ็ดประมาณนี้แหละครับผม อ่าสำหรับ พี่ๆท่านใดอยากได้ก็ถ้าขี้คร้านเฮ็ด <laughs> บ่มีเวลาเฮ็ดก็ ผมก็จะลงขายไว้ ใน Lazada นะครับผมสิเฮ็ดลงขายไว้อยู่ครับผมถ้าผู้ใดอยากได้ขี้คร้านเฮ็ดก็ไปสั่งได้ครับไปสั่งได้ครับผมเดี๋ยวผมสิเอาลิงก์ แปะไว้ด้านล่างนี่นะครับเด้อด้านล่างใต้คลิปนี่แหละครับผมแต่ว่า มันก็ บ่มาตรฐานนะครับผมก็คือ บ่ได้มาตรฐานปานใดคือเฮ็ดเองนะครับเนาะเฮ็ดเองแล้วก็ มันก็บ่ได้มีหยังตายตัวนะครับ แต่ว่าความยาวก็สิมาตรฐานอยู่ครับลูกดอกก้นก็สิประมาณนี้แหละครับผมประมาณนี้แหละเนาะ ก็ได้ไปก็ลองเอาไป test เอาไปลองยิงกันเบิ่งครับผมไป test ไปลองยิงกันเบิ่งนะครับเนาะ แล้วก็สำหรับน้าๆท่านใดครับผมอ่าอยากรู้ว่าผมใส่ลำกล้องแบบใด ก็ผมก็ใส่นี่ครับ นี่ ลำทองเหลืองครับผมตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็มีขายคือกันครับลำทองเหลืองหกมิลครับ ลำทองเหลืองเบอร์สองลำเบอร์สองครับผมนี่ลำเบอร์สองก็ใส่ขอบลำสิบเก้ามิลได้พอดีครับลำขอบลำอ่าแปดมิลไหมครับผู้ในแปดมิล ผมก็ใส่ตัวนี้แหละครับผมตัวนี้แหละเอากับมาตัดกับลำกล้องเฮายาวส่ำใดเฮาก็มาตัดไปเลยครับตัดออก นี่เฮาก็ตัดออกครับผมเอาตามขนาดลำกล้องเฮาแหละครับก็ถอดตัวนี้ ถอดลำเกลียวออกพี่น้องถอดลำเกลียวออกแล้วก็เอาตัวนี้วัดวัดขนาดแล้วก็ตัดใส่สุบใส่แท่นได้เลยครับสุบใส่แล้วก็ล็อกลำ ก็ใส่ยิงครับอ่านี่แหละครับ ล็อกลำแล้วก็ใส่ยิงกับลูกดอกตัวนี้ได้เลยครับลูกดอกตัวนี้ก็ใส่เข้าไปก็ยิงได้เลยครับ เวลามัดก็อย่างที่ผมบอกต้นคลิปแล้วครับผมก็มัดให้มันใหญ่ๆจักหน่อยให้มันมีฟิตหูจักหน่อยครับเพราะว่ามันดันเข้าไปได้ครับก็หาไม้หาหยังดันเข้าไปเอาครับหรือบ่ก็เฮ็ดให้มัน ฟิตหูหน่อยนึงเฮาบิดซ้ายบิดขวาให้เอ็นมันบีค่ายให้เอ็นมันยุบหุบ ยุบโตจักหน่อยครับมันก็ไหลลงไปได้แก๊กว่ามันคลายโตมันก็สิยึดของมันเองครับ เฮาสั้นปลายปืนลงมันก็บ่ไหล มันก็สิบ่ไหลลูกดอกก็สิบ่ไหลออกนะครับเนาะ อ่าครับผม สำหรับตัวนี้ผมก็ อ่าผมก็สิจัดชุดยิงปลาไว้เด้อครับเด้อสำหรับอ่าเบอร์สองลำเบอร์สองครับ ก็สิมี ก็สิมีโตสำหรับ รัดลำครับผมรัดลำรัดลำแปดมิลเฮาตัวนี้ครับเป็นเซตผมเทียบเป็นจัดเป็นเซตให้เลยครับผม สิจัดเป็นเซตให้เลยครับมีมีลำมีโต มีโต จับเอ็นกระบอกเอ็นลำกล้องเฮานะครับเนาะ แล้วก็สิมีกระบอกครับผมกระบอกยิงปลากระบอกเอ็นพร้อมเอ็นให้เลยครับ แล้วก็มีลูกดอกนะครับผมลูกดอกแถมให้นำ ลูกดอกแถมให้นำเป็นเซตจังซี่เลยครับ อ่าก็มีเซตพร้อมยิงครับผม ก็คือเอาไปเอาไปก็คือมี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 อ่าทอพีซีครับมีทอพีซีกับเอ็นเอ็นก็ยาวห้าสิบเมตรครับผมห้าสิบเมตร ยาวประมาณห้าสิบเมตรนะครับเนาะเอ็นห้าสิบเมตรแล้วก็มีตัวรัดลำนะครับตัวรัดลำกล้องเฮาเนี่ยครับ ก็สิมีตัวแหวนรัดให้นำแหวนรัดกับลำกล้องให้นำครับแหวนรัดลำกล้องให้นำครับเซตหนึ่ง คือเอาไปคือ ถอดลำกล้องออกเอาลำตัวนี้ซุบใส่แล้วก็พร้อมยิงได้เลยครับผมนะพร้อมยิงได้เลย เดี๋ยวผมสิจัดลงอ่าผมสิเฮ็ดลงใต้คลิปนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดสนใจกับขี้คร้านเฮ็ดอยากแล้วง่ายก็ เข้ามาสั่งกันได้ครับผมเดี๋ยวผมสิเฮ็ดลงไว้นะครับเนาะก็มีบ่หลายครับ ก็มีบ่หลายผมก็มาทดลองเฮ็ดเบิ่งว่าถ้ามีน้าๆท่านใดอยากได้ก็ลองลองสั่งเข้าไปเบิ่งครับ ราคาก็เดี๋ยวสิในอยู่ในเว็บนั่นแหละครับผมเดี๋ยวผมสิลงเดี๋ยวลิงก์แปะไว้ ก็มีหลายตัวอยู่ สั่งกันมาก็สิมาเฮ็ดให้พี่ๆน้าๆได้ลองใช้กันเบิ่งครับผม ก็บ่อยากให้ยากนะ <laughs> ย่านบ่อยากไปหานั่นหานี่หลายอย่างครับผมบ่อยากให้ไปหาหลายอย่างก็คือ จัดเซตนี้ไปก็คือพร้อมยิงเลยครับผม ตัดแค่ลำทองเหลืองใส่กับลำแทนลำเขียวเฮาครับถอดลำเขียวออกแล้วก็เอาลำนี้ใส่ ซุบใส่ระยะซุบใส่กับคันน็อตล็อกก็ พร้อมยิงเลยครับผมนะสำหรับเซตนี้ ก็ลองไปเฮ็ดไปนั่นก็ลองเบิ่งครับผมถ้าขี้คร้านเฮ็ดก็เข้าไปสั่งใต้คลิปนี้ก็ได้ครับถ้าขี้คร้านเฮ็ด อ่ะนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมมื้อนี้ก็ ต้องขอ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนละครับผมเนาะ ไปครับผมสวัสดีครับ